ตอนกู รวมกระดิ่งไปก่อนจูวัดให้นี่สาวแล้วพิจิคัลก็ได้เออเหนียว ฉะนั้นก็เลยในนี้ก็ถือว่าเป็นนักเทศ ที่มีความสามารถวัดทับกระบือนี่ออนเทศก็ประมาณสักสี่รูปแล้วนี่ แต่ตอนจะเลยเจ้าก็จี นะ มุยกนา แล้วก็ไปทางนู้นไปทางนี้ฉะนั้นก็จะให้เป็นวัดนักเรียนวัดนักศึกษาวัดนักเทศ วัดนักบรรยาย ยังไงนี่ก็ถือว่า ครบสมบูรณ์แบบที่ลูกๆได้ทำบุญอุทิศให้ ก็มีอยู่สามอย่างด้วยกัน หนึ่งก็คือทานโยมก็ได้ให้แล้ว ศีลก็รับแล้วในวันนี้ก็จะภาวนาบ้าง ภาวนาก็คือฟังเทศน์ฟังธรรม ฟังสิ่งจากผู้รู้ อาตมาภาพก็ไม่ใช่รู้มากโยมก็รู้เท่าใดก็จะว่าไปเท่านั้นแหละ พอที่จะเป็นแนวทางในการปฏิบัติอาว่ายังไงพระคุณเจ้า ทางซ้ายมือพร้อมหรือยังเนาะถ้าพร้อมก็ให้สัทธสัญญาณ วัวซิงออนคลั่งคลั่งนะนี่
อ่าครับ
จริงจริงบุญหาหมอแล้ว
อ่าที่ให้ว่าคุยบืน
เลยเจ้า อ่าพร้อมแล้วเนาะ
ครับผมพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วนี่ผมก็จะได้ถาม วันนี้แม่พลันบูรณะ
ครับผม
พร้อมด้วยลูกๆทำบุญอุทิศให้กับผู้ตาย
ครับ
คือคุณพ่อเมาบูรณะท่านได้ล้มเสียหายตายเสียจาก ไปนานแล้วเก้าปีที่พระคุณเจ้าได้ว่าไป ก็อยากจะถามบาลีที่ขึ้น สักครู่นี่ที่พระคุณเจ้าได้ขึ้นในบาลีอย่างไรก่อนที่จะได้เทศน์ก่อนที่จะได้แสดงธรรม ในองค์ทางนั้นขึ้นบาลีว่าอย่างไรนิมนต์ขึ้นใหม่
นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาครับ
แปลความหมาย
แปลความหมายหลวงพ่อแปลความหมายตามใจความว่า
ครับ
บุคคลผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วแล้วตอบแทนนั้นคือเครื่องหมายของคนดีครับ
อ๋อ คนจะดีไม่ได้ดูที่บ้าน
ครับ
คนจะดีไม่ได้ดูที่มีเงินทองมาก ไม่ได้ดูว่าคนนั้นสวยคนนั้นหล่อแต่คนจะดีได้เพราะว่าต้องมีความกตัญญูกตเวที
ครับผม
กตัญญูนี่แปลว่ารู้คุณกตเวทีนี่แปลว่าตอบแทนคุณ
ครับ
รู้คุณอย่างเดียวแต่ไม่ได้ตอบแทนคุณก็เหมือนซื้อหุ้นไม่ได้คูณนั่นแหละ
ครับ
ซื้อไปไม่ได้ขูดพอมันออกมาก็ล่างก็ มือบืนเนาจ่าไปบืนจ่าเนาเออนะ
ได้ไม่ยาก
อ่า ฉะนั้น วันนี้ได้ทั้งสองอย่าง
ครับผม
กตัญญูก็ได้กตเวทีก็ได้
ครับ
ฉะนั้นผมจะถามพระเดชพระคุณ องค์ธรรมะทางซ้ายว่าการที่พ่อแม่แต่ละคนให้กำเนิดเกิดลูกมาเนี่ย ทำไมจะต้องทำบุญอุทิศให้พ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่มีอะไร เห็นไปหมู่บ้านไหนก็ทำบุญให้พ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านนี้หรือบ้านไหนก็แล้วแต่ถึงสงกรานต์ราชการก็ปิดเหตุใดถึงทำบุญให้กับพ่อแม่เป็นเพราะอะไร
ครับผม
ครับ
สาธุพระเดชพระคุณท่าน
ครับ
หลวงพ่อที่ได้ถามว่าเหตุใดทำไมถึงต้องทำบุญให้พ่อแม่
ครับ
เพราะว่า ลูกหลาน มองเล็งเห็นถึงอุปการะถึงบุญคุณที่พ่อแม่ให้
อ๋อแปลว่ามองเห็นบุญคุณ
ที่ ครับผม
พ่อแม่มีบุญคุณ
ครับ
มีบุญด้วยมีคุณด้วย
มีคุณด้วย
ครับฉะนั้นพอ